นะมาดูพระไตรปิฎก หน้าเล่มที่สิบเก้าข้อที่หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด ชีวิตเราจะได้ตั้งหลักได้ถูกว่าเอ๊ะเราเกิดมาเราควรจะแสวงหาอะไร เกิดมาควรจะแสวงหาอะไร ควรจะปฏิบัติอะไร จะได้ไม่ เนิ่นช้าหรือว่าจะได้ไม่สูญเปล่า ติดลบอีกต่างหากนะนอกจากสูญเปล่าไม่สูญเปล่าธรรมดานะติดลบอีกต่างหาก อย่างนี้เป็นต้น นะ ชีวิตจะได้ไม่สูญเปล่าชีวิตจะได้ไม่ติดลบ นะ อ้าวเรามาดูนะ ว่าชีวิตเกิดมานี่จะต้องไปหลงอะไร นะ แต่ละชีวิตแต่ละชีวิตนี่ไปหลงอะไร และจะไปทางไหน พระไตรปิฎกเล่มที่สิบเก้า นะข้อที่หนึ่งพันหกร้อย เก้าสิบแปด นะ ว่าโดยการตรัสรู้และไม่ตรัสรู้อริยสัจสี่ นะ วัชชีสูตรที่หนึ่ง สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณโกติคามในแคว้นวัชชีณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาแล้วตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย เพราะไม่ได้ตรัสรู้ไม่ได้แทงตลอดอริยสัจสี่ เราด้วยเนี่ยไม่ได้ตรัสรู้ไม่รู้ธรรมสู่ความพ้นทุกข์ไม่ได้แทงตลอดอริยสัจสี่ นะยังไม่รู้ทุกเหตุแห่งทุกข์สภาพดับทุกข์วิธีดับทุกข์ เราด้วยเธอทั้งหลายด้วยจึงแล่นไปท่องเที่ยวไปท่านก็ตรัสว่าตัวท่านเองด้วยนะ ตัวท่านเองด้วยเราด้วยก็คือตัวของพระพุทธเจ้าเอง เธอทั้งหลายด้วยก็คือทุกๆชีวิต ทุกชีวิตจะเหมือนกันหมดเลยจึงแล่นไปจึงท่องเที่ยวไปยังวัฏฏะ ยังสังสารวัฏนี้ตลอดกาลนานนะ นี่แหละ ในสังสารวัฏนี้ ตลอดกาลนานเลย นะ เราด้วยเธอทั้งหลายด้วยจึงแล่นไปท่องเที่ยวไปยังสังสารวัฏสังสารวัฏคือวัฏฏะสงสารนั่นเอง นะวังวนของความทุกข์นั่นเอง จึงวังวนอยู่ในความทุกข์นี้ตลอดกาลนานอย่างนี้ นะก็จะมีแต่สุขลวงแวบหนึ่งเท่านั้นนะทุกข์จริงเนี่ยจะมากกว่า ทุกข์เราจะเยอะกว่า ทุกข์จากอยากได้อยากเป็นอยากมีแง่นั้นเชิงนี้ มันจะเยอะกว่า นะทุกข์นี่มันจะเยอะกว่า แต่ที่ สุขนี่มันจะน้อย น้อยสุขน้อยทุกข์มากสุขน้อยทุกข์มาก นะ จะมีที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้แม้แต่คนได้สมใจนะเด็กเสพกามดังใจหมายนี่ท่านยังตรัสเลยนะสุขน้อยทุกข์มากสุขน้อยทุกข์มาก นะ กามนี่สุขน้อยทุกข์มากขนาดว่าได้เสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสดังใจหมายเลยนะ ยังสุขน้อยทุกข์มากเลย เดี๋ยวแวะแวะไปดูตรงนี้นิดหนึ่งนะอ้าวลองสวิตช์ไปที่ตรงไหนก่อนก็ได้เนาะจะได้ไม่ตาลายนะขอบคุณนะ เอ่อ ลองมาดูว่าแม้แต่คนได้เสพสมใจหมายนะคนส่วนใหญ่อยากเสพกามรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสดังใจหมาย นะ กามไม่ใช่แต่เรื่องเพศนะ เรื่องรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทุกเรื่องนะ รวมถึงเรื่องเพศด้วย รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทุกเรื่องเลย แม้แต่คนได้เสพอะไรอะไรดังใจหมายนี่ก็ ไม่ใช่ว่าชีวิตนี้จะไม่มีทุกข์นะ โอ้โหชีวิตยังมี ทุกข์ไม่น้อยเลยทีเดียว นะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะหาเจอไหม นะ ขนาดว่าได้สมใจอ่ะมัน โลกนี้ถึง โอ้โห นะ ก็ทำให้แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านได้เสพทุกอย่างสมใจหมายท่านก็ยัง ไม่ได้พ้นทุกข์หรือ พระยัสสะอย่างเงี้ยยัสสะกุลบุตรเนี่ยท่านก็ได้เสพทุกอย่างดังใจหมาย ก็ไม่พ้นทุกข์ นะอย่างนี้เป็นต้นนะ จะเห็นโอ้โห โลกนี้แม้แต่ได้อะไรอะไรดังใจหมายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ถึงวันหนึ่งก็ไม่ได้ดังใจหมายนะ ถ้าไม่ปฏิบัติศีลจริงๆเนี่ยจะไม่สดชื่น นะจะไม่สดชื่นไม่มีชีวิตชีวา นะ อาจจะ กุศลยังไม่ถึงที่จะให้เจอมั้ง นะดูท่านะ เออนะหาไม่เจอ เรื่องของ ฮะ ที่เหมือนดาบที่ลับคมดีแล้วเชือดนะ เหมือนกระบี่ที่ขัดดีแล้วแทงนะ นะ เหมือนหอกที่พุ่งปักอกเจ็บปานใด กามทั้งหลายเป็นทุกข์ยิ่งกว่านั้นโอ้เจอแล้วแม่ นี่ปล่อยวางได้ก็ได้นะเนี่ย เออปล่อยวางได้ก็ได้ นะ ปล่อยวางได้ก็ได้ปล่อยวางไม่ได้ก็ไม่ได้ นะ เอาเรามาดูนะแม้แต่ผู้ที่ได้เสพดังใจหมายไปตลอดนี่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะพ้นทุกข์นะ พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่หนึ่งพันห้าร้อย สี่สิบเก้า กามทั้งหลายมีความพอใจน้อย พอใจน้อยก็คือสุขน้อยพอใจสุขใจเนี่ยมันน้อย ขณะได้เสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสดังใจหมายนะ ได้ดังใจหมายเลยมันจึงพอใจน้อยสุขน้อยเลยมันสุขแวบเดียวแล้วก็หมดไปแวบเดียวแล้วก็หมดไปมันน้อยขนาดนั้นนะมันแวบเดียวแล้วก็หมดไป ไม่ว่าจะได้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอะไรได้สมใจในเรื่องไหนๆ ชีวิตก็ยังมีความพอใจน้อย ก็คือมีสุขน้อยนะมันแวบเดียวก็หมดไป ทุกอื่นยิ่งกว่ากามไม่มีโอ้ทุกอื่นยิ่งกว่านี้ไม่มีอีก ทุกอื่นยิ่งกว่าการ ได้สมใจหมายนี่แหละการอยากได้ดังใจหมายแม้แต่ได้ดังใจหมายแล้วทุกอื่นยิ่งกว่านี้ไม่มี โอ้โหเป็นยังไงถึงเป็นทุกข์อย่างนั้นนะ ชนเหล่าใดซ่องเสพกามทั้งหลายชนเหล่านั้นย่อมเข้าถึงนรกว่างั้นนะ โอ้ นี่ดูสิกัน ขนาดว่าได้เสพดังใจหมายนะเนี่ย แต่ดังใจหมายเลยนะยังต้องเข้าถึงนรกเลยนะ เป็นยังไงเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวจะจะเดี๋ยวค่อยอ่านให้จบเนาะแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูเนี่ยนี่แหละวัฏสงสาร นะอ้าวถามจริงใครเกิดมามีไหมใครเกิดมาแล้วไม่อยากได้อยากเป็นอยากมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เลยไม่อยากได้อะไรดังใจหมายเลยมีไหม ตอนเกิดมาตั้งแต่เกิดมาไปใหม่เลยเนี่ยแล้วไม่อยากได้อะไรดังใจหมายเลยไม่นับไม่นับตอน ตอนล้างกิเลสได้นะตอนมาเจอธรรมะตอนล้างกิเลสได้ นะไปเป็นลำดับมันก็หมดความอยากไปเป็นลำดับอยากได้อยากเป็นอยากมีไปเป็นลำดับ นะ คนธรรมดาทั่วไปเกิดมา มีไหมใครไม่อยากได้อะไรดังใจหมายมีไหม ไม่มีนะ แต่ละชีวิตก็อยากได้อยากเป็นอยากมีเรื่องนั้นเรื่องนี้ดังใจหมายทั้งนั้นนะนะ นั่นแหละกามรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆดังใจหมาย นะสัมผัสที่ดีสัมผัสที่ไม่ดีถ้าไล่ลึกซึ้งไป นะเอาเราลองฟังไปเรื่อยๆก่อนกันแล้วกันนะ กามทั้งหลายมีความพอใจน้อยทุกอื่นยิ่งกว่ากามไม่มี ชนเหล่าใดซ่องเสพกามทั้งหลายชนเหล่านั้นย่อมเข้าถึงนรก หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเหมือนดาบที่ลับคมดีแล้วเชือด เหมือนกระบี่ที่ขัดดีแล้วแทง เหมือนหอกที่พุ่งปักอกเจ็บปานใดกามทั้งหลายเป็นทุกข์ยิ่งกว่านั้น เนี่ยทุกข์ยิ่งกว่า นะ หนึ่งพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลุมฐานเพลิงลุกโพลงแล้วลึกกว่าชั่วบุรุษ ผานที่เขาเผาร้อนอยู่ตลอดวันร้อนปานใด กามทั้งหลายเป็นทุกข์ยิ่งกว่านั้น นะอันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง เหมือนยาพิษชนิดร้ายแรง น้ำมันที่เดือดพล่าน ทองแดงที่กำลังละลายคว้าง ร้อนปานใดกามทั้งหลายเป็นทุกข์ยิ่งกว่านั้น นะ นี่คือสัจจะอย่างนี้ นะเป็นทุกข์ยิ่งกว่า นะ กามทั้งหลายเป็นทุกข์ยิ่งกว่านั้น นี่พระพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสไว้อย่างนี้ นะ โอ้โหขนาดว่าอะไรทุกข์นะเนี่ย ยาพิษชนิดร้ายแรงน้ำมันที่เดือดพล่านทองแดงที่กำลังละลายคว้าง โดนชีวิตนี้ร้อนเพียงใดในกามทั้งหลายเป็นทุกข์ยิ่งกว่านั้น หลุมฐานเพลิงลุกโพลงแล้วลึกกว่าชั่วบุรุษผานที่เขาเผาร้อนอยู่ตลอดวันร้อนปานใดกาม นั้น อันนี้มันคือทุกข์นะ เหมือนดาบที่ลับคมดีแล้วเชือดเหมือนกระบี่ที่ขัดดีแล้วแทงเหมือนหอกที่พุ่งปักอกเจ็บปานใดกามทั้งหลายเป็นทุกข์ยิ่งกว่านั้น โอ้โหว่าทุกข์หนัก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 ในโลกนี้กามทุกข์ยิ่งกว่าอีก นะ ท่านจึงสรุปเอาไว้ว่ากามทั้งหลายมีความพอใจน้อยได้สมใจนี่มันก็สุขใจอยู่นะแวบหนึ่งนะ พอใจน้อย นะทุกอื่นยิ่งกว่ากามไม่มีนะทุกอื่นกว่านี้ไม่มีหรอก นะทุกอื่นยิ่งกว่ากามไม่มี นะ ชนเราได้ โอ้โหมันทุกข์ไม่มีอะไรยิ่งกว่านี้แล้วชนเราได้ส่องเสพกามทั้งหลายชนเหล่านั้นย่อมเข้าถึงนรก นะ ก็จะเข้าถึงนรก ก็คือความ เดือดเนื้อร้อนใจความทุกข์ เพราะฉะนั้น ชีวิตที่เกิดมานี่ก็ แต่ละชีวิตแต่ละชีวิตก็ย่อมอยากได้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอย่างใจหมายทั้งนั้นแหละ นะ อยากได้ทั้งนั้น เออในระหว่างนี้ช่วยดูคอมพิวเตอร์หน่อยนะถ้าดูได้ก็ดีนะจอนั้นออกจอนี้ไม่ออก <laughs> นะจอของอาจารย์นี่ดับไปแล้ว จอของอาจารย์นี่ดับไปแล้ว นะ จอของนี่ในจอจอคอมพิวเตอร์นี่ดับไปแล้วนะ แต่จอสวิตช์ยังได้นะแต่ไม่รู้ว่าทำไมจอนี้ถึงได้ดับไป นะ นะอย่างนี้เป็นต้นนะ ชีวิตก็ต้องอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ดังใจหมายไม่ว่าจะเป็นสิ่ง ดีหรือสิ่งไม่ดีนะ จริงๆกามเนี่ยก็มีกามในชั่วกับกามในดี กามในชั่วกับเรื่องเลวร้ายทั้งหลาย นะไปอยากได้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่มันเป็นโทษเป็นภัยต่อชีวิต กามในดีก็อยากได้รับสิ่งดีๆในชีวิต นะ อยากให้เกิดสภาพดีๆสิ่งดีๆในชีวิตก็เป็นกามในดี ลักษณะของกามเนี่ยจะเป็นลักษณะของการอยากได้ดังใจหมายถ้าได้จะสุขใจชอบใจไม่ได้จะทุกข์ใจไม่ชอบใจนะ อันนี้ก็จะเรียกว่า กามนะ แต่ถ้าเป็นการอยากได้อยากให้เกิดสภาพที่ดีอยากหมดกิเลสอยากให้เกิดสภาพที่ดีดังใจหมายนะอยากให้เกิดสภาพที่ดี นะแต่ไม่ยึดมั่นถือมั่น อันนี้ไม่เรียกว่ากามนะ อันนี้ก็เรียกว่าวิภวตัณหานะความอยาก นะอุดมการณ์นะเป็นความปรารถนาความอยากแบบเป็นอุดมการณ์ นะแบบพุทธะ อยากได้ดังใจหมายแต่ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าจะได้หรือไม่ได้จะได้ทำหรือไม่ได้ทำนะจะเกิดได้อาศัยหรือไม่ได้อาศัยเพราะเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้ง ถ้า อ้าวมีวิบากดีก็ได้อาศัยก่อนที่ทุกอย่างจะดับไป นะถ้า วิบากไม่ดีก็นะก็ไม่ได้อาศัย สิ่งนั้น นะก็ได้พบสิ่งไม่ดีแทน นะรับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็นี่ก็คือนะเป็นเรื่องของ อันที่เป็นวิภวตัณหาที่มีปัญญา นะมีปัญญาเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งก็ไม่มีอะไรทุกข์ใจ อันนี้ นะแต่ถ้าเป็นความอยากแบบยึดมั่นถือมั่นเนี่ยก็ยังเรียกว่ากามนะกามเนี่ยมีกามในชั่วกามในดีนี่แหละ นะที่ชีวิตเรา ทุกชีวิตแหละนะถ้ายังไม่ได้พบธรรมะแท้ก็จะวนอยู่ในกามนี้ แล้วพอได้สมใจหมายเป็นยังไง นะตั้งแต่เกิดมาเคยได้สมใจหมายบ้างไหม เคยได้อยู่เนาะได้ครั้งเดียวหรือหลายครั้ง หลายครั้งอยู่เนาะ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆได้ดังใจหมายหลายครั้งอยู่ตกลงความสุขนั่นนะ มากเลยไหม เก็บได้ไหมเอาอย่างนี้ก็เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้เลยแล้วสุขมาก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  เลยใช่ไหม ก็ไม่ได้มากเนาะ ไม่ได้มากนักเนาะ ประมาณนึง สุขประมาณนึงแวบนึงแล้วก็ หายไปเลย นี่แหละพระพุทธเจ้าถึงบอกกามทั้งหลายมีความพอใจน้อย ต่อให้เราได้อะไรอะไรดังใจหมายนั้นในโลกใบนี้มันก็มีความพอใจน้อย มีความสุขน้อย น้อยนี่มันมีสองอย่าง หนึ่งมัน แป๊บเดียวก็หมดไปมันสั้นมันน้อยคือแวบเดียวหมดไป สองความรู้สึกสุขนั่นน่ะมันไม่ได้มากนะ ความรู้สึกสุขนั้นน่ะมันไม่ได้มากมายนักหนาหรอก นะ มันไม่ได้มากมายนักหนาหรอก นะแม้เราจะพยายามบอกโอ้สุขมากเดี๋ยวมันก็หายไปเลยมันก็ มันก็ไม่ได้สุขมากนักหนาหรอกลองระลึกดูซิว่าที่ผ่านๆมาอะไรสุขมาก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 เลย ที่ได้ดังใจหมายนะ อะไรรู้สึกว่าโอ้โหสุขมาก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  มากชนิดที่ว่าโอ้โหไม่มีไม่ได้หรอกนะมาถึงวันนี้แล้วรู้สึกว่าโอ้โหนี่มันสุขมาก มากที่สุดในโลกเลยไม่มีอะไรสุขกว่านี้แล้วเอาอันนี้อันเดียว นะ อะไรมีไหม โอ้พุทธะ <laughs> แน่ตอบไปจบเลยเนาะตอบ <coughs> พุทธะ เออก็ตอบถูกกันนะพุทธะ นะพุทธะนี่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้หมดกิเลสนี่เอากิเลสสิเอากิเลสนะไม่ไม่เอาพุทธะพุทธะเป็นสุขที่สุดในโลกนิพพานังปรมังสุขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งยิ่งกว่าสุข สุขนี่ก็ไม่ใช่สุขจากการเสพด้วยนะสุขที่ไม่ได้เสพ นะสุขที่ไม่ได้เสพโอ้สุขสบายใจไร้กังวลไม่ต้องเสพไม่ต้องอยากได้อยากเป็นอยากมีอะไร นะอันเนี้ย สุขอันเนี้ย โอ้มันสุขที่สุดเอากิเลสสิสุขอะไรฮะ โอ้ ตอบพุทธะอีกแล้วน่าบอกว่าได้รู้กิเลสอามีไหมกำลังทำตรงนี้อันนี้เป็นเมื่อกี้ไปตอบกิเลสอีกว่าเออได้รู้ว่าอาหารอะไรเป็นพิษอาหารรสจัดแล้วก็กินจืดแล้วมันก็เป็นสุขกว่าเอออันนี้มันเป็นพุทธะอันนี้เป็นพุทธะ อืมอยากให้อยากให้หาความสุขจากการเสพกิเลสเนี่ยความสุขสมใจจากการเสพกิเลสเนี่ย มาถึงวันนี้แล้วนี่ลองระลึกย้อนหลังไปสิว่าอะไรมันสุขที่สุดในโลกนะมัน มันมีไหม สุขมากมากมีไหม ไม่มีเลยเนาะโอ้ไม่มีเลยเนาะ เออกินของอะไรก็แวบเดียว เออได้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอะไรก็แวบเดียวเนาะ เออมีไหมเออมีไหมตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมานี่รู้สึกว่าโอ้โห อันนี้ความสุขอันนี้สุขที่สุดในโลกเลยขอกลับไปได้อีกตลอดกาลนะนะอยากกลับไปได้อีกตลอดกาลเลยนะ ไม่มีเลยเหรอ โอ้แสดงว่ามันสุขมากหรือสุขน้อย มันสุขน้อยก็แสดงว่าเจอสุขที่มากกว่าแล้วสิเจอสุขที่มากกว่ายัง เออเจอสุขที่ดีกว่ายังเออเจอแล้ว เจออะไรอ่ะสุขที่ดีกว่า เจอพุทธะ เจอพุทธะเป็นสุขที่ดีกว่านะเลย เลยไม่อยากจะกลับไปเอาสุขอันเดิมอีกแล้วนะ นะ นี่แหละถ้าผู้ใดเข้าถึงพุทธะก็จะรู้ว่ามีสุขที่ดีกว่าสุขยิ่งกว่าสุขหรือ มันยิ่งกว่าสุขนะ หรือ สุข สุขที่สุดหรือว่ายิ่งกว่าสุขนั่นนะ นะนิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งหรือว่ายิ่งกว่าสุขพ่อครูว่ายิ่งกว่าสุขเลย นะ มันมีสุขที่ดีกว่า พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่ากามทั้งหลายมีความพอใจน้อย มันน้อยนี่มันทั้งว่ามันแวบเดียวเนาะได้กินของอร่อยก็ว่าอร่อยอร่อยนี่นะมันแวบเดียวก็หมดนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์จะเล่าให้ฟังเนาะ โดยเฉพาะวันที่ทุกข์มากๆเศร้ามากๆทุกข์มากๆปัญหามากๆเศร้ามากๆ เอาสิ่งที่เคยว่า อร่อยที่สุดในโลกมาให้กินเนี่ยจะอร่อยไหม ไม่อร่อยเลยเอ้าทำไมไม่อร่อยแล้วก็เอาของอร่อยที่สุดในโลกมาให้กินแล้ว ทำไมไม่อร่อย เออมันกินไม่ได้โอ้มันทุกข์ มันเศร้า เห็นไหมล่ะตกลงว่าไอ้ความอร่อยที่ว่าน่ะ มันชนะความทุกข์ได้ไหม มันมันมันสุขกว่าทุกข์ไหม เออไม่เลยเนาะมันไม่สามารถที่จะลบเออมันสามารถลบความทุกข์ได้ไหม ความอร่อยหรือการได้สมใจหมายนี่เวลาชีวิตทุกข์มากๆเนี่ยมันสามารถลบความทุกข์ได้ไหม ลบไม่ได้นะ มันลบไม่ได้ ถ้าเวลาทุกข์เข้าไปมากๆๆๆๆเนี่ยมันลบไม่ได้นะ ต่อให้ได้อะไรดังใจหมายมันก็จะลบทุกข์ไม่ได้